สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ หัวข้อนี้คือดาวเสาร์ย้ายรอบนี้จะเกิดการสั่นสะเทือนต่อชะตาชีวิตของคุณยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ดาวเสาร์นะคะ ดาวทุกข์โทษทนนะ เป็นดาวเจ้าเรือน สหัชชะนะคะ ของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะ แล้วก็การย้ายครั้งนี้นะคะ จะย้ายเข้าไปในเรือนปุตระนะคะ ปุตระก็คือลูกบุตรบริวารนะคะ ลูกหลานบริวารแบบนี้นะคะ แล้วก็การเริ่มต้นได้นะคะ การเริ่มต้นการเกิดใหม่ของธุรกิจแบบนี้ได้เลยนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยมันก็คือความเหนื่อยนะ ก็อาจจะเหนื่อยกับบุตรบริวารมากขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ซึ่งอาจจะไปรวมเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ อะไรนะ พี่น้องนะ เพื่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ บางครั้งมันเป็นการแข็งข้อได้เนาะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่หมอต้องบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยความแม่นยำมันจะอยู่ประมาณ 30-40% นะคะ เพราะว่าเราดูแค่ดาวดวงเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ละคนแต่ละพื้นดวงไม่เหมือนกัน เราต้องดูดาวตั้งรับนะว่าดาวตั้งรับมันคือดาวอะไรบ้างแบบนี้นะคะ เป็นคู่มิตร เป็นคู่ศัตรูหรือไม่มีดาวเลย มันจะมีการตีความที่แตกต่างกันไป เราก็ต้องไปดูดาวดวงอื่นๆด้วยนะคะ ดาวไหนสนับสนุนดาวไหนส่งเสริมนะ หรือดาวไหนแบบ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ การโคจรต่างๆนานานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ไพ่ยิปซีนะคะ มาดูซิว่าไพ่ยิปซีจะบอกอะไรนะคะ มาดูกันนะคะ แต่ว่าเราดูเป็นแนวทางได้นะคะก็ใช้ดูเป็นแนวทางไปนะ มาขอพลังงานชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ เมื่อดาวเสาร์ย้ายนะคะ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะ นะคะ เพื่อนพ้องพี่น้องนะคะ หรือการเดินทางระยะใกล้ๆก็ได้นะ ของคุณมันจะยากอยู่แล้วนะคะสำหรับ <laughs> สหัชชะเนี่ยบางทีเจอเพื่อนที่แบบเขาเรียกอะไรนะ มีอิทธิพลเหนือคุณน่ะ เป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ มาดูกันนะคะว่าหลังจากย้ายไปเรือนปุตระแล้วนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ มาดูกันเจ้าเรือนสหัชชะ ย้ายไปอยู่2ปีเลยนะคะ โอ้พระโพธิสัตว์กวนอิมนะ ใช้ความเมตตาอย่างเดียว <laughs> สิ่งที่ไพ่อยากบอกนะคะ ใช้ความเมตตาอย่างเดียวเลย นี่สะเดาะเคราะห์นะคะ แล้วก็อันนี้ผู้วายชนนะ ไอ้เพาะต่อกงนะคะ เพาะต่อกง เทพเจ้าเสือ ปัดเป่าเห็นไหมปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะ แล้วก็เป็นขุนแผน มหาเสน่ห์ มาดูกันนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะสิ่งที่ไพ่อยากบอกนะขึ้นมาใบแรกนะก็คือนั่นแหละนะในเรื่องของเมตตานะเมตตาบารมีนะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะใช้ความเมตตาใช้ความอ่อนโยนเข้าแลกเพราะเสามันแข็งนะ ดาวเสาร์มันแข็งนะคุณจะไปแข็งข้อกับเขาไม่ได้เลยมันมีแต่พังกับพังนะคะมันเป็นจังหวะหรือมันเป็นช่วงเวลาที่ลูกหลานดื้อนะ ลูกหลานดื้อไม่เชื่อฟัง นะแต่ถ้ามองในมุมในเรื่องของการเริ่มต้นกิจการงานมันยากมันเหนื่อยมันหนักมันมีอุปสรรคมันมีอะไรมาขวางกั้นมันเป็นแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีถึงมีไพ่สะเดาะเคราะห์ขึ้นมาเห็นไหมนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันดูต่อที่ไพ่พระโพธิสัตว์ก่อนนะคะ ถึงได้บอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่นะต้องใช้ความใจดีมีคุณธรรมให้อภัยอบอ้อมอารีแบบนี้เข้าสู้เลยนะคะถ้าไม่ใช้ในเรื่องของความเมตตาเอื้ออาทรหรือการให้อภัยเข้าสู้หรือความรักที่บริสุทธิ์เข้าสู้พัง มันเป็นในลักษณะนั้นนะคะนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าชาวพิจิกคุณอาจจะเจอของแข็งแล้วล่ะนะในช่วง2ปีนี้ซึ่ง โหดหน่อยเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยนะคะมันเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นะคำว่าสะเดาะเคราะห์ในที่นี้เนี่ย คำว่าสะเดาะเคราะห์ในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงในเรื่องของการสร้างบุญสร้างบารมีเพิ่มนะคะ เพื่อให้ เขาเรียกอะไรนะราบรื่นเหมือนทานอะทานบารมีจะทำให้คุณราบรื่นนะคะไปที่ไหนใครๆก็รักคนให้ใช่ไหม ไม่รักคนรับนะรักคนให้ใครที่รอรับไม่มีใครรักหรอกแต่ถ้าเราเป็นคนที่ให้เนี่ยจะมีแต่คนรักนะคะจากศัตรูก็กลายเป็นมิตรจากมิตรนะก็จะสัมพันธ์แน่นแฟ้นกันมากขึ้นหรือว่า มีความจริงใจกับกันมากขึ้นเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะแต่ไพ่ใบนี้นะผีตาโขนนะบ่งบอกถึงการให้ฟังเทศฟังธรรมทำบุญให้มากให้ให้มากแบบนี้ แล้วสิ่งที่คุณได้กลับมามันคือการมีคนสนับสนุนการมีผู้ติดตามนี่จะกลายเป็นแบบนั้นไปเลยนะคะมันเหมือนว่าเวลาเราเจอสิ่งไหนที่แข็งเราต้องใช้ความอ่อนโยนเข้าแลกแบบนี้นะคะคุณถึงจะได้ใจเขามาแต่ถ้าเหมือนคุณ เข้าไปในหมู่นักเลงอะ อย่างเงี้ย นะคะถ้าคุณเป็นนักเลงใส่ใช่ปะมันจะเกิดอะไรเนาะแต่คุณเข้าไปคุณนอบน้อมถ่อมตนคุณอาจจะได้รับความเมตตากลับมาก็ได้หรือคุณไปเมตตาเขานะไปเพื่อไปให้อ่ะนะเขาก็ไม่ทำร้ายคุณเขาก็อาจจะกลายเป็นกลับมาปกป้องคุณซะอีกอะไรเงี้ยคือกลายเป็นผู้คุ้มครองมันก็เป็นแบบนี้ได้ด้วยเหมือนคนจ่ายค่าคุ้มครองใช่ไหมเขาก็คุ้มครองเนี่ย เคยดูหนังมามันเป็นในลักษณะนั้นได้เลยนะคะ เห็นไหมเทพเจ้าเสือนะคะขึ้นมานะก็คือในเรื่องของการขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย นะภาพนี้คือการไหว้นะคะคือการไหว้คือการเขาเรียกอะไรนะพูดง่ายๆคือมันคือการทำความดีนั่นแหละความดีนะมันจะขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายมันจะทำให้ สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันทุเลาเบาบางลงนะคะเห็นไหมไพ่นี้คือหมายถึงว่าสามัคคีชนะศัตรู เห็นไหมพอเมื่อชนะแล้วเนี่ยคุณก็กลายเป็นคนที่ยำเกรงของบุคคลทั่วไป มันอาจจะสลับกลับกันเลยก็ได้ จากการที่จริงๆเราจะต้องกลัวเขาอะกลายเป็นพอเรานอบน้อมปุ๊บเขามาอยู่ใต้อำนาจเราซะงั้นอะกลายเป็นเขาต้องเกรงใจเราซะงั้นนะมันก็เป็นไปได้นะ อีกอย่างหนึ่งนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงให้ ละเลิกพฤติกรรมที่ไม่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีที่จะมีผลต่องานต่อธุรกิจหรือต่อคนใกล้ตัวใดๆก็ตามนะคะให้เลิกพฤติกรรมที่ไม่ดีออกไปนะแล้วไปติดกับไพ่ขุนแผนด้วย นะคะ นะไปติดกับไพ่ ขุนแผนนะก็ไพ่ของความ เจ้าชู้แหละหรือเป็นไพ่ของการทำสิ่งที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย นะคะให้ลดละเลิกทุกอย่างนะให้ลดละเลิกทุกอย่างแผ่เมตตามากๆก็ดีนะให้กับผู้วายชนนะคะแผ่เมตตาให้กับ ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษหรือพ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะคุณจะได้รับการคุ้มครอง คุณจะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากบรรพบุรุษมาคุ้มครองคุณไม่ให้คุณได้รับภัยไม่ให้คุณได้รับอันตรายใดๆเลยแบบนั้นนะคะ มาดูกันต่อนะ จะเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะ พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ พระเจ้าเล่าปี่ เทพเจ้าเตา เง็กเซียนฮ่องเต้แล้วก็พระโคนทีนะคะใช้ความอดทน นะต้องใช้ความอดทนที่มากนะกับ ทุกๆอย่างการเริ่มต้นกิจการงานหรือความยิ่งใหญ่นะ ดาวเสาร์จริงๆมันเป็นดาวใหญ่นะแม่หมอต้องบอกอย่างนี้บางคนได้เริ่มโครงการใหญ่ๆนะแต่ถามว่ายากไหมยากเหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะแต่บางคนมันเป็นโครงการใหญ่ๆแบบนี้ นะคะคุณจะได้มันมาแต่คุณต้องใช้ความอดทนที่มากคุณต้องใช้สติปัญญาที่มากคุณต้องใช้ความรู้ความสามารถที่มาก นะคะแล้วคุณจะยืนหยัดมันได้หรือคุณจะทำงานใหญ่อันนี้ที่คุณได้รับมอบหมายเนี่ยประสบความสำเร็จ มันเป็นลักษณะนั้นแต่งานใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าได้กันทุกคนนะคะ มันเป็นจังหวะหรือมันเป็นโชคของคุณด้วยแหละนะคะชาวพิจิกคือแม่หมอจะบอกงี้นะดาวดวงหนึ่งนะมันมีทั้งแง่ดีและแง่ร้ายแง่บวกและแง่ลบนะคะมันไม่ใช่ร้ายเสมอไปนะคะแล้วมันก็ไม่ใช่บวกซะเสมอไปนะมันก็มีให้โทษด้วยให้คุณด้วยมันจะเป็นในลักษณะนั้นนะตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นในตำแหน่งที่สูงส่งนะคะตำแหน่งที่สูงสุดแบบนี้เง็กเซียนฮ่องเต้นะคะ เป็นตำแหน่งของผู้นำตำแหน่ง CEO หรือว่าถ้าทำธุรกิจก็จะยิ่งใหญ่ขยับขยายเติบโตเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะนั้นแต่คุณก็ต้องพบกับความเหนื่อยความยากหรือต้องใช้ความอดทนที่มันหนักหนาสาหัสแค่นั้นเองเนี่ย มันเป็นในลักษณะนั้นได้เลยอดทนกับทุกๆอย่างนะดาวเสาร์เนี่ยนะคะมาตรงจุดนี้ เนอะเราต้องใช้ในเรื่องของสติปัญญาด้วยจะเห็นไหมมีพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ขึ้นมานะคะก็เกี่ยวกับในเรื่องของสติปัญญา นะหรือเรียกว่า เขาเรียกอะไรนะใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา ใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาในการเจรจาต่อรองนะคะเพราะแม่หมอบอกแล้วว่าคุณจะเจอเรื่องยากๆถ้าคุณใช้อารมณ์ในการเจรจาหรือแก้ปัญหาคุณมีแต่พังกับพังนะคุณต้องใช้ในเรื่องของสติปัญญาเท่านั้นนะแล้วก็การเจรจาเนี่ยให้เจรจาเพื่อสานสัมพันธ์ให้มากที่สุดไม่ว่าจะกับใครก็ตามมันเหมือนรอบตัวเลยนะชาวพิจิกนะคะทุกคนนั่นแหละนะที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณใกล้ชิดกับคุณนะคะให้ประสานแบบสานความสัมพันธ์หรือสานพันธมิตรน่ะให้หาพันธมิตรเท่านั้น นะ ใช้ความสุภาพอ่อนน้อมเข้าสู้ ทำตัวเองให้เป็นที่รักให้ได้นะคะแล้วครอบครัวจะอบอุ่น <laughs> มันบ่งบอกถึงครอบครัวด้วยนะคะสหัชชะพี่น้องคนรอบข้างหรือว่าเพื่อนหรือว่าลูกเนี่ยลูกหลานเราแบบเนี้ยแล้วครอบครัวจะอบอุ่นหรือแม้แต่ทั้งธุรกิจหรือการทำงานที่เป็นทีมก็จะอบอุ่นจะเข้ากันได้ นะเพราะฉะนั้นชาวพิจิกนะคะเมื่อเสาร์ย้ายมาอยู่ตรงนี้คุณต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะเลยนะคะแล้วเจ้าเรือนของ ตัวคุณเนี่ยก็เป็นดาวอังคารด้วยนะ <laughs> เป็นดาวอังคารนะคะซึ่งมันจะเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวเสาร์เนาะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ แล้ว ดาวเสาร์ย้ายไปเรือนปุตตะของคุณเนี่ยนะดาวเจ้าเรือนเป็นดาวพฤหัสก็เป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวเสาร์อีกเช่นกันนี่มันก็เป็นแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเจอความขัดแย้งมันจะเจอความคิดเห็นที่มันแตกต่างหรือมันจะเจออะไรที่มันไม่เข้ากันไม่ลงรอยไม่ลงตัวเนี่ยแบบนี้มันเจอเยอะเพราะฉะนั้นไพ่ถึงได้บอกคุณไงใช้เมตตา <laughs> ใช้เมตตาใช้คุณธรรมใช้แบบเขาเรียกอะไรนะใจดีเข้าสู้อ่ะมันต้องใช้แบบนั้นมาดูกันต่อนะคะ จะเกิดอะไรอีกนะมาดูกันนะคะ ชาวพิจิก มักกะลีผลนะคะเมื่อไหร่ที่ใช้ความเมตตาหรือว่าความอ่อนโยนเข้าไปอ่ะมันจะพลิกกลับกลายเป็นคุณจะเป็นที่ต้องการของเขาเลยมันกลายเป็นแบบนั้นไปเลยนะจากแรกๆมันจะเหมือนการถูกผลักไสหรือว่าขั้วบวกกับขั้วบวกมันเจอกันมันจะผลักกันใช่ไหม นั่นแหละนะ มันจะกลายเป็นสลับขั้วกันซะงั้นน่ะนะคะให้แบบอย่างที่บอกอ่ะใช้ปัญญาในการพูดในการเจรจานะ รู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนไหวพริบด้วยนะคะคุณจะกลายเป็นที่ต้องการของตลาดเลยแล้วทีเนี้ยการงานคุณจะเดินละทีเนี้ยนะอะไรมันก็ไม่ขวางละนะการงานจะเดินการเงินก็จะเดินหรือการทำอะไรก็แล้วแต่ความคิดเห็นก็จะมีคนเห็นด้วยละนะโอกาสการคัดค้านโอกาสการขัดขวางนะมันก็น้อยลงเนี่ย แล้วดวงจะเป็นยังไงไกสรราชสีห์สินะคะไกสรราชสีห์สิคือความยิ่งใหญ่นะคะคือความยิ่งใหญ่ความรุ่งเรืองความเจิดจรัสเลยนี่เป็นดวงอาทิตย์เลยนะคะนะมันเหมือนกับการที่คุณก็จะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาหนุนดวงมาหนุนอำนาจคุณน่ะ มันกลายเป็นแบบนั้นไปได้เลยนะคะกิจการงานก็ปังไปซะทุกอย่างนักค้านักขายทำยอดได้ยอดใหญ่ยอดโตกำไร มหาศาลเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นไปเลยนะ ก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเห็นไหมได้รับการคุ้มครองนะได้รับการคุ้มครองจากชุมชนได้รับการคุ้มครองจากผู้หลักผู้ใหญ่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายนะคะมีชีวิตที่สุขสมบูรณ์นี่นะคะมีชีวิตที่สุขสมบูรณ์หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขเลยนี่แต่ต้องเป็นอย่างที่แม่หมอบอกไปเนาะ นะคะแล้วทุกอย่างเนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณอดทนได้อดได้ทนได้ใจเย็นได้ นะพลิกตัวเองเปลี่ยนเป็นเอาสิ่งที่ดีมอบให้คนอื่นได้อะตัวคุณเองก็จะกลับมาสงบร่มเย็น ข้าวปลาอาหารก็จะอุดมสมบูรณ์การกินการอยู่การใช้การเดินทางทุกอย่างมันดีหมดมันปลอดภัยหมดเลยนะคะคือเหมือนกับมันจะไม่สร้างศัตรูเนาะ มันจะไม่ไปงัดข้อกับใครมันเป็นแบบนั้นแล้วจะมีแต่ความรุ่งเรือง มาดูต่ออีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไรมาดูกัน นะดาวเสาร์ย้ายรอบนี้นะคะเจ้าเรือนสหัชชะไปปุตตะนะคะปุตตะนั่นเองนะจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกมาดูกันนะคะ โอเคพระตรีปุระสุนทรีสวดถอนนะคะอินคู่ เพียต่อเงินต่อทองเด่นด้านเสน่ห์เลยเนาะแปลกมากนะเวลาแบบถ้าผ่านบททดสอบตรงนี้ไปอ่ะ คุณดูนะสวดถอนเห็นไหม เดี๋ยวมาดูกัน พระตรีปุระสุนทรีนะคะ อันนี้เนี่ยบ่งบอกถึงความอดทนเช่นกันนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงคุณจะต้องผ่านอุปสรรค <laughs> ผ่านอุปสรรคปัญหาให้ได้แบบนี้นะคะต้องผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาให้ได้เมื่อไหร่ที่คุณผ่านได้นะคุณก็จะเข้าสู่เส้นชัยแล้วทุกอย่างมันจะหลุดพ้นหมดเลยนะ จะบอกให้จริงๆแล้วเนี่ย ดาวเสาร์มันเป็นดาวที่ค่อนข้างน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะมาเนี่ยมันมีแต่ดาวทุกข์ลูกทำให้เป็นทุกข์บ้างไอ้นู่นไอ้นี่บ้างแหละมันเป็นอย่างเงี้ย นะคะ ลูกหลานบริวารอะไรเงี้ยทำให้เป็นทุกข์หรือการเริ่มต้นธุรกิจทำให้เป็นทุกข์เหนื่อยยากลำบากดูแล้วไม่มีวี่แววของความสำเร็จเลยอะไรแบบนี้นะแต่อย่างที่บอกเมื่อไหร่ที่คุณก้าวข้ามบททดสอบตรงนี้หรือผ่านความอดทนตรงนี้ไปได้นะคะคุณจะหลุดพ้น คุณจะหลุดพ้นเลยนะคุณจะเข้าถึงเส้นชัยเลยนะ เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะนั้นนะอีกอย่างหนึ่งก็คือการเอาความดีชนะความชั่วด้วยนะไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรนะต้องเอาความดีเข้าสู้อย่างเดียวเลยเหมือนไพ่บอกนะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคุณต้องผ่านเรื่องที่ต้องอดทนมาเป็นอย่างดีอะแต่ต้องใช้ความดีเข้าสู้มันเป็นแบบนั้นนะคะแล้วไม่ว่าอะไรคุณก็จะผ่านหมด นะ สิ่งที่มันเป็นอัปมงคล สิ่งที่มันเป็นไม่ดีต่างๆนานา มันจะถูกเคลียร์หมดเลย เอาความดีเข้าสู้โรคภัยไข้เจ็บก็หาย มีเสน่ห์เป็นที่ต้องการ แล้วก็อย่าไปทำผิดนะ อย่าไปทำผิดศีลผิดธรรมที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของกาเม อันนี้เน้นย้ำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าดวงของคุณมีเสน่ห์มาก เดี๋ยวสุดท้ายมันจะกลับกลายพลิกกลับเป็นคนที่มีเสน่ห์เลยนะคะ ค้าขายอะไรก็ดี แล้วเวลาคนมีเสน่ห์เนี่ยนะ คนมันก็จะแบบเนาะจับจ้องอะนะ มันเป็นลักษณะนั้นนะคะ บางทีเราไม่ได้เข้าหาเขาเราเข้ามาเอง แต่เราก็อย่าเผลอใจไปนะ ถ้าเรามีคู่ครองอยู่แล้วเราก็อย่าทำ แบบนี้เลยนะคะ แล้วอย่างหนึ่งสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ balance ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันลงตัว ให้มันสมดุลน่ะนะคะ คุณต้องทำทุกอย่างให้มันสมดุล เพราะว่าสิ่งที่เห็นนะมันจะมีการถ่วงสมดุลนะ ดาวเสาร์ย้ายมา มันหนัก มันเหนื่อย มันหน่วง มันอะไรบางอย่างก็ตามแต่ละ คุณต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสมดุล คือเรียกว่าบริหารให้มันลงตัว นะคะ ไม่ใช่อันนี้มากไป อันนี้น้อยไปอ่ะ ก็ต้องไปจัดการดูเอา หลายๆอย่างนะ บางครั้งมันเหมือนสมมุติมันลงเรือนปุตตะใช่ไหมล่ะ เกี่ยวกับลูกเงี้ย ถ้าการให้ของคุณต้องให้เท่ากัน ยกอันนี้แม่หมอยกตัวอย่างนะ คุณต้องให้ของเท่ากัน ถ้าคุณให้เหลื่อมล้ำเมื่อไหร่เดี๋ยวมีปัญหา เดี๋ยวลูกอีกคนนึง เป็นลักษณะลูกมีปัญหา เนี่ย มันจะเป็นในลักษณะนั้นที่คุณต้องบริหารหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้มันเท่าเทียมลงตัว มาดูต่อนะ จะเกิดอะไรอีกนะคะ นี่โอ้การยืนเหนือมารชัยชนะพระไพวะพระแม่อุมานะคะเจ็ดนารีพันหลักเอาอีกแล้วนะ เกี่ยวกับเรื่อง ความรักอะไรแบบนี้แล้วติดกับราหูด้วยอย่ามัวเมาลุ่มหลงทำสิ่งผิดนะชาวพิจิกนะคะ อย่าติดในเรื่องของกามอย่าติดในเรื่องของความมัวเมามึนเมาสุรายาเสพติด อะไรแบบเนี้ยนะ หรือติดในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่อ่ะคือเราเสี่ยงโชคได้นะแต่บางครั้งเนี่ยเราเสี่ยงแบบเล็กๆน้อยๆนะคะเราเสี่ยงแบบเล็กๆน้อยๆนะของคุณถ้าจะดูเสี่ยงโชคต้องไปดูดาวราหูนะมันไปอยู่ เรือนอะไรของคุณแบบเนี้ย นะคะ เด่นไหมแบบนี้นะคะแล้วดาวพฤหัสอยู่อะไรแบบนี้นะแต่ทำแม่หมอก็ไม่ได้อยากจะเชียร์อะไรตรงนี้นะ นะไม่ได้อยากจะเชียร์ นะคะก็อย่าทำอะไรที่มันผิดๆกันแล้วกันนะสิ่งที่ไพ่อยากบอกคือฟังธรรมให้มากๆการฟังธรรมจะทำให้คุณเข้าใจการดำเนินชีวิตหลายๆอย่างนะบางทีหลวงปู่หลวงพ่อสอนเนี่ย นะคะเราจะได้เดินทางถูกเราจะได้ทำถูกเราจะได้ไม่ทำอะไรที่มันผิด เข้าใจไหม มันเป็นในลักษณะนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้คือให้อยู่ในศีลธรรมนะคะแล้วติดกับราหูเห็นไหมล่ะนะคะคือให้อยู่ในศีลธรรมตั้งมั่นไว้มากๆเลยนะคะอะไรที่มันจะมาดึงดูดคุณให้ไปทำสิ่งผิดคิดผิดทำผิดอย่าทำมันจะโดนปราบปรามนะมันมีพระไพวะขึ้นมานะคะ มันจะมีพระไพวะขึ้นมาแบบนี้พระไพวะคืออยู่เหนือศัตรูอยู่เหนือมารพระแม่อุมาเทวีก็เช่นกันนะคะการมีชัยชนะ เหนืออุปสรรคทั้งปวงแบบนี้แต่ต้องทำความดีคืออันนี้คือมันเป็นเงื่อนไขของไพ่ที่บอกเนาะ แต่ต้องทำคุณงามความดีนะคะมาดูต่อนะ5ใบสุดท้ายมาดูกัน ฤาษีนกเค็กโห ควายธนู พระวิษณุ สืบชะตาแล้วก็พังคารเห็นไหมว่าไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึงบุญกุศลจะคุ้มครองนะคะตรงนี้เป็นซุ้มแล้วก็ข้างบนเป็นพระพุทธรูปนะคะผู้ชายคนนี้ใส่ชุดสีขาวการทำความดี นะคะการทำความดีบุญนะจะเข้ามาปกป้องคุ้มครองนะคะจะเข้ามารักษาชีวิตของคุณให้อยู่รอดปลอดภัยให้ผ่านช่วงเนี่ย2 ปีนี้ไปได้นะคะ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอ่ะมันเป็นในลักษณะนั้น นะ การคุ้มครองป้องกัน ฤาษีนกเค็กเนี่ยคือทำชั่วทุกประการเลยแล้วพระอังคารด้วยเนี่ยมันจะเกิดปัญหาวุ่นวายตามมานะคะมันจะเกิดการทะเลาะมันจะเกิดการฟาดฟันนะเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องอารมณ์ราคะโทสะโมหะด้วย นะคะ อย่าอยากได้อะไรจนเกินไปเกินจนเราทำสิ่งที่ผิดอ่ะเพื่อให้ได้มาแบบเนี้ยนะคะอะไรเรื่องแบบนี้ก็อย่าทำนะโดยเฉพาะเรื่องทางเพศสัมพันธ์ นะอันนี้ต้องระวังนะคะอย่าไปทำผิดในด้านนี้ให้อยู่ในศีลในธรรมไพ่ใบนี้คือการที่ผิดศีลทั้งหมดทั้งปวงเข้าใจไหมครบเครื่องเรื่องกามคุณครบเครื่องเรื่องทุกอย่างที่ไม่ดีนะอโคจรธุรกิจสีเทาแบบนี้ เมื่อไหร่ที่คุณสร้างสมความดีนะคะไม่เพียงแต่คุณจะอยู่รอดปลอดภัยแต่คุณจะมีชีวิตที่สูงส่งเหนือใครๆด้วยแล้วคุณจะมีชีวิตที่มันเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ สูงส่งแบบไม่อายใครอ่ะจะใช้คำว่ายังไงดีเนี่ยมันเป็นในลักษณะนั้นน่ะ มันเป็นในลักษณะที่ว่ารุ่งเรือง เหนือคนอื่นน่ะได้รับการคุ้มครองได้รับการช่วยเหลือเนี่ยมันเป็นแบบนี้เหมือนสำหรับแรกที่แม่หมอพูดไปเลยอันนี้ก็จะบอกคล้ายๆกันนะคะ โอเคเนาะประมาณนี้แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์ขอให้คุณมีความสุขและโชคดีสวัสดีค่ะ